เอาละครับผมเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้พี่เอกอยู่ที่เขาเรียกว่าในป่านะครับผมในป่าที่เราแบบ มาทำแพทิ้งไว้เนาะแล้วก็พี่เอกมานั่งตกปลานะครับ แล้วก็เห็นชะโดมันออกเนาะแล้วก็เลยเอาเบ็ด ใส่เหยื่อใส่ปลานะครับ ที่เราตกได้เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็พอดีมันติดพอดีเพื่อนๆ โอ้โหเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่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 กำลัง แบบ เขาเรียกว่าอะไร ลอยไปลอยมาเลยนะครับผมแต่ไซส์ประมาณไซส์สวยแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวนี้แป๊บนึงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆไซส์สวยด้วยนะครับผม นี่นี่นี่เห็นหรือเปล่าครับ โอ้ย พอได้ตัวนะเพื่อนนะ นี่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  เห็นไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเพื่อน อึ๊บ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  เนี่ย เนี่ยเพื่อนไอช่อนนะครับผมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอโดไอโด โอ้โห ยังพอได้ยังมีลุ้นนะครับผม นี่นะครับผม ยังพอหากินได้นะเพื่อนนะนี่เพื่อน ตัวนี้ก็ น่าจะประมาณครึ่งกิโลน่าจะมีนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ แดดเดียวมาแน่นอนครับผม <laughs> เฮ้ยเจอกันคลิปหน้านะครับ